สอง ไปรษณีย์ด่วนพิเศษ คือ สิ่งต่างๆ เช่น ข่าวสาร เอกสารธุรกิจการค้า สิ่งพิมพ์ ตัวอย่างสินค้า สินค้า เป็นต้น ซึ่งฝากส่งโดยใช้บริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษ การรับประกันความแน่นอนของ อี เอ็ม เอส หนึ่ง หากจ่าหน้าถึงผู้รับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่เขตจ่ายไปรษณีย์ด่วนพิเศษ ปณท จะรับประกันระยะเวลาเดินทางตลอดจนกำหนดวัน และเวลานำจ่ายที่แน่นอน สอง หากจ่าหน้ารอจ่ายณที่ทำการหรือตู้ไปรษณีย์เช่า ปณท จะรับประกันระยะเวลาเดินทางจากที่ทำการต้นทางถึงที่ทำการปลายทาง สาม หากจ่าหน้าถึงผู้รับซึ่งอยู่ในพื้นที่นอกเขตจ่าย อี เอ็ม เอส ปณท จะรับประกันเฉพาะระยะเวลาเดินทางจากที่ทำการต้นทางที่รับฝากจนกระทั่งถึงที่ทำการปลายทางเท่านั้น ไม่อาจกำหนดเวลานำจ่ายแก่ผู้รับที่แน่นอนได้ อย่างไรก็ดี ปณท จะนำจ่ายแก่ผู้รับภายในเวลาอันสมควร โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับไปรษณีย์ภัณฑ์ ขนาดของไปรษณีย์ภัณฑ์ ขนาดอย่างสูง กว้าง ยาว และหนารวมกันไม่เกิน เก้าร้อย มิลลิเมตร แต่ด้านยาวที่สุดต้องไม่เกิน หกร้อย มิลลิเมตร คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน สอง มิลลิเมตร ถ้าเป็นม้วนกลม ด้านยาวบวก สอง เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่เกิน หนึ่งพันสี่สิบ มิลลิเมตร แต่ด้านยาวที่สุดต้องไม่เกิน เก้าร้อย มิลลิเมตร คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน สอง มิลลิเมตร ขนาดอย่างต่ำไม่ต่ำกว่า เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน สอง มิลลิเมตร ถ้าเป็นม้วนกลม ด้านยาวบวก สอง เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แต่ด้านยาวที่สุดต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน สอง มิลลิเมตร น้ำหนักอย่างสูง ในประเทศไม่เกิน ยี่สิบ กิโลกรัม ต่างประเทศไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัม อัตราค่าบริการ ยี่สิบ กรัมแรกคิด สามสิบสอง บาท ประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริการพิเศษ บริการพิเศษหมายถึง บริการที่บริษัทจัดให้มีขึ้นตามความเหมาะสม เพื่อให้ผู้ใช้บริการเลือกใช้โดยชำระค่าบริการตามที่กำหนด แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง บริการที่ใช้ควบคู่กับบริการหลัก เพื่อให้บริษัทดำเนินการเป็นพิเศษ ต่อสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ของตนได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง บริการไปรษณีย์ลงทะเบียน หนึ่งจุดสอง บริการไปรษณีย์รับประกัน หนึ่งจุดสาม บริการไปรษณีย์ตอบรับ หนึ่งจุดสี่ บริการเก็บเงินปลายทาง Cash on Delivery หรือ ซี โอ ดี สอง บริการที่จัดให้มีขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการได้แก่ หนึ่ง บริการธุรกิจตอบรับ หนึ่งจุดสอง สองจุดสอง บริการหนังสือพิมพ์ตราสิน สองจุดสาม บริการไปรษณีย์ภัณฑ์ไม่มีจ่าหน้า สองจุดสี่ บริการประทับตราเพื่อการเผยแพร่และโฆษณา สองจุดห้า บริการไปรษณีย์รอจ่าย สองจุดหก บริการตู้ไปรษณีย์เช่า สองจุดเจ็ด บริการถอขอถอนคืนสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ สองจุดแปด บริการขอแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงจ่าหน้าสิ่งของของส่งทางไปรษณีย์ ทั้งนี้บริษัทอาจปรับเปลี่ยนประเภทของบริการพิเศษหรือเปิดให้บริการใหม่ได้ตามที่เห็นสมควร บริการธุรกิจตอบรับ ค่าบริการในประเทศคิดตามอัตราปกติของสิ่งของส่งทางไปรษณีย์บวกค่าธรรมเนียม สามร้อย บาทสำหรับค่าบริการ สาม เดือน ห้าร้อย บาทสำหรับค่าบริการ หก เดือน หนึ่งพัน บาทสำหรับค่าบริการ หนึ่ง ปี ค่าบริการต่างประเทศคิดตามอัตราปกติของสิ่งของส่งทางไปรษณีย์บวกค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน บาท ใช้บริการสูงสุด หนึ่ง ปี บริการตู้เช่าไปรษณียภัณฑ์ บริการตู้ไปรษณียภัณฑ์เช่า ระยะเวลาการเช่า หก เดือน ที่ทำการไปรษณีย์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทั่วไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ทำการไปรษณีย์ตั้งอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจแหล่งชุมชนและแหล่งท่องเที่ยว สามร้อย บาท สิบสอง เดือน ที่ทำการไปรษณีย์ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ทั่วไป สองร้อย บาท ที่ทำการไปรษณีย์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจแหล่งชุมชนและแหล่งท่องเที่ยว ห้าร้อย บาท การหุ้มห่อสิ่งของส่งทางไปรษณีย์มีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ต้องทำอย่างมั่นคงแข็งแรงเหมาะกับสิ่งบรรจุภายในและสภาพการขนส่ง สอง ต้องทำในลักษณะที่สามารถป้องกันสิ่งบรรจุภายในไม่ให้ทำอันตรายแก่พนักงาน ทำความเปรอะเปื้อนหรือเสียหายต่อสิ่งของส่งทางไปรษณีย์อื่นๆ รวมทั้งอุปกรณ์ไปรษณีย์ สาม ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะของการหุ้มห่อสิ่งของส่งทางไปรษณีย์แต่ละชนิด แต่ละประเภทและบริการพิเศษเพิ่มเติมด้วย สี่ ต้องไม่ทำในลักษณะที่จะเป็นอันตรายแก่พนักงานหรือเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานไปรษณีย์ ห้า ต้องไม่ทำในลักษณะที่อาจทำให้สิ่งของส่งทางไปรษณีย์อื่นพลัดติดไปด้วยโดยบังเอิญ สิ่งต่อไปนี้ห้ามนำมาใช้บรรจุสิ่งต่างๆแล้วส่งเข้าสู่ทางไปรษณีย์ หนึ่ง ซองที่เคยใช้ส่งไปรษณีย์มาแล้ว สอง ซองที่มีร่องรอยของการเปิดออกและปิดผนึกใหม่ สาม ซองที่มีเปิดช่องเปิดว่างไว้ สี่ ซองชนิดที่มีช่องกรุด้วยวัสดุใสที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บริษัทกำหนด ห้า สิ่งหุ้มห่อที่จัดทำด้วยพลาสติกที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บริษัทกำหนด การจ่าหน้าสิ่งของทางไปรษณีย์ การจ่าหน้าสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ที่เป็นซอง ต้องจ่าหน้าถึงผู้รับ บนซองด้านที่ไม่มี ฝาผนึกด้วยหมึกหรือวัสดุอื่นที่ไม่ลบเลือนง่าย และระบุชื่อที่อยู่ของผู้ฝากส่ง ไว้ที่มุมซ้ายตอนบนด้านจ่าหน้าหรือ ด้านหลังซองด้วย การจ่าหน้าชื่อและที่อยู่ของผู้รับ รวมทั้งการระบุชื่อและที่อยู่ของผู้ฝาก ต้องมีรายละเอียดอย่างถูกต้องชัดเจนและครบถ้วน โดยระบุรหัสไปรษณีย์และหมายเลขโทรศัพท์ถ้ามี เพื่อให้พนักงานสามารถดำเนินการส่งต่อและนำจ่ายให้ถึงมือผู้รับหรือส่งคืนผู้ฝากส่งได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว สามารถนำหลักเกณฑ์การจ่าหน้าสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ที่เป็นซองมาใช้กับการจ่าหน้าสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ที่เป็นกล่อง หรือม้วนกลมได้ กรณีที่เป็น สิ่งของที่มีรูปทรงอื่นๆจ่าหน้าบนจุดที่สามารถสังเกตเห็นได้โดยง่าย การจ่าหน้าสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ที่เป็นซองต้องจ่าหน้าถึงผู้รับ บนซองด้านที่ไม่มีฝาผนึก ด้วยหมึกหรือวัสดุอื่นที่ไม่ลบเลือนง่าย และระบุชื่อและที่อยู่ ของผู้ฝากส่งไว้ที่มุมซ้ายตอนบนด้านจ่าหน้าหรือด้านหลังซองด้วย การจ่าหน้าชื่อและที่อยู่ของผู้รับ รวมทั้งการระบุชื่อและที่อยู่ของผู้ฝากส่ง ต้องมีรายละเอียดอย่างถูกต้องชัดเจนครบถ้วน โดยระบุรหัสไปรษณีย์และหมายเลขโทรศัพท์ถ้ามี เพื่อให้พนักงานสามารถดำเนินการส่งต่อและนำจ่ายให้ถึงมือผู้รับ หรือส่งคืนผู้ฝากส่งได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว สามารถนำหลักเกณฑ์จ่าหน้าและสิ่งของส่งทางไปรษณีย์มาใช้เป็นการจ่าหน้าสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ที่เป็นกล่องหรือม้วนกลมได้ กรณีสิ่งของที่มีรูปทรงอื่นๆจ่าหน้าบนจุดที่สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ไปรษณียภัณฑ์ ที่ฝากส่ง มิชอบ คือไปรษณียภัณฑ์ที่มีต้น กำเนิดอยู่ต่างประเทศนำมาฝากส่งในประเทศไทยเพื่อนำจ่ายในประเทศ หรือเพื่อให้ส่งไปนำจ่ายในประเทศอื่น ค่าไปรษณียากรหมายถึงจำนวนเงินที่ผู้ใช้บริการต้องชำระในการฝากส่งสิ่งของทางไปรษณีย์ ตราไปรษณียากรคือ บัตรตราใดๆซึ่งรัฐมนตรีจดให้มีขึ้นเพื่อใช้เป็นค่าไปรษณียากรหรือค่าธรรมเนียมอื่นๆหรือจำนวนเงินที่ต้องเสียในการจัดส่งไปรษณียภัณฑ์รวมทั้งไปรษณียากร สำหรับผนึก หรือตราไปรษณียากรที่พิมพ์ดุล หรือแสดงไว้ วิธีอื่นบนซอง กระดาษห่อไปรษณียบัตรหรือสิ่งอื่น ผู้ใดปลอมหรือแปลงตราไปรษณียากรไปจากเดิมเพื่อทำให้เชื่อว่ามีมูลค่าสูงเกินจริงมีโทษจำคุก หนึ่งถึงแปด ปีปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท การชำระค่าบริการแสดงโดย ได้โดยวิธีใดวิธีหนึ่งดังนี้ หนึ่ง ดวงตราไปรษณียากร สอง รอยประทับตราจากเครื่องประทับตราไปรษณียากร สาม รอยประทับหรือรอยพิมพ์คำว่าชำระค่าบริการเป็นสินเชื่อ ชำระค่าบริชำระค่าไปรษณียากรแล้ว หรือ Postage Paid สี่ เครื่องหมายหรือข้อความบนเอกสารการฝากส่งซึ่งผนึกไว้บน ห่อซองเพื่อแสดงว่า ชำระค่าบริการแล้ว ห้า วิธีอื่นใดก็ตามที่บริษัทกำหนด สิ่งต่อไปนี้ใช้ชำระค่าบริการไม่ได้ หนึ่ง ตราไปรษณียากรที่ชำรุดลบเลือนฉีกขาดหรือไม่ครบสภาพ สอง ตราไปรษณียากรที่มีตราประทับขีดฆ่าแล้ว หรือมีตัวอักษรหรือเครื่องหมายประทับปรุหรือเขียนเพิ่มเติมลงไว้ สาม ตราไปรษณียากรที่ผ่านกรรมวิธีเพื่อมิให้สามารถประทับตราขีดฆ่าได้ หรือเพื่อให้สามารถลบรอยประทับตราขีดฆ่าได้ในภายหลัง สี่ ตราไปรษณียากรต่างประเทศ ห้า ตราไปรษณียากรหรือสแตมป์ฤชากร ตรา ห้า อากรสแตมป์หรือสแตมป์ฤชากร หก ตราผนึกเพื่อเป็นที่ระลึก ตราผนึกเพื่อการกุศลหรือตราผนึกอื่นๆ การชำระค่าปรับ ไปรษณียภัณฑ์ในประเทศที่ไม่ได้ฝากส่งกับเจ้าหน้าที่ และไม่ได้ชำระหรือชำระค่าไปรษณียากรไม่ครบ ปนท.จะดำเนินการอย่างนี้ กรณีถ้าเป็นจดหมายไปรษณียบัตรหากตรวจพบที่ต้นทาง จะส่งไปปลายทางที่ทำการ ปลายทางนำจ่ายผู้รับโดยเรียกเก็บค่าปรับเป็นเงินสดจากผู้รับ หากผู้รับไม่ยอมชำระค่าปรับ หรือนำจ่ายผู้รับไม่ได้ จะส่งคืนไปเรียกเก็บเงินจากผู้ฝากส่ง หากผู้ฝากส่งไม่ยอมชำระหรือส่งคืนไม่ได้ ถือเป็นไปรษณียภัณฑ์ตาย การคำนวณค่าปรับในประเทศ ค่าปรับเท่ากับค่าไปรษณียากรที่ขาดบวกค่าปฏิบัติการปรับตามอัตราที่ปนท.กำหนด สอง บาท การคำนวณค่าปรับที่ส่งมาจากต่างประเทศ ค่าปรับเท่ากับ ตัวเลขเศษส่วนซึ่งประเทศต้นทางหมายเหตุมา คูณกับค่าไปรษณียากรสำหรับจดหมายระหว่างประเทศทางภาคพื้น พิกัดน้ำหนักแรกจากต่างประเทศบวกกับค่าปฏิบัติการปรับ แปด บาท การคำนวณเงินค่าปรับ ถ้ามีเศษสตางค์ให้ปัดขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือ หนึ่ง บาท ไปรษณียภัณฑ์ตาย ไปรษณียภัณฑ์ตายคือไปรษณียภัณฑ์ที่นำจ่ายผู้รับไม่ได้ และส่งคืนผู้ฝากไม่ได้ เมื่อที่ทำการ ต้นทางที่รับฝากได้รับไปรษณียภัณฑ์ตาย ให้จัดทำประกาศเพื่อให้ผู้ฝากมาติดต่อขอรับคืน โดยเป็นประกาศมีระยะกำหนดระยะเวลา สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับไปรษณียภัณฑ์ตายนั้น เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาประกาศแล้ว ยังไม่มีผู้มาติดต่อขอรับคืน ให้เก็บรักษาไว้จนครบ หก เดือน นับจากวันที่ฝากส่งเมื่อครบ หก เดือนแล้ว ไม่มีผู้มาติดต่อขอรับคืน ให้รวบรวมแล้วจะส่งไปให้ที่ทำการไปรษณีย์คืน รอจ่าย อี เอ็ม เอส รอจ่าย ให้จ่ายเฉพาะตามจ่าหน้าเท่านั้น หากไม่ผู้รับไม่มาติดต่อขอรับภายใน หนึ่ง เดือน นับจากวันที่ อี เอ็ม เอส รอจ่ายถูกส่งถึงที่ทำการปลายทาง ให้ถือว่านำจ่ายผู้รับไม่ได้และต้องส่งคืนผู้ฝาก อาร์ ลงทะเบียน ที่จ่าหน้ารอจ่าย ให้จ่ายเฉพาะตามจ่าหน้าเท่านั้น หากผู้รับไม่มาติดต่อขอรับภายใน หนึ่ง เดือน นับจากวันที่ อาร์ ลงทะเบียน รอจ่าย ถูกส่งถึงที่ทำการปลายทาง ให้ถือว่านำจ่ายผู้รับไม่ได้ และต้องส่งคืนผู้ฝาก การดำเนินการเมื่อถูกใช้เมื่อผู้ใช้บริการติดต่อขอรับ หนึ่ง กรณีเมื่อผู้ใช้บริการติดต่อขอรับเอง ไปรษณียภัณฑ์ธรรมดาให้มอบกับผู้รับผู้รับแทน อาร์ ลงทะเบียน วี รับประกัน พี พัสดุ ตรวจสอบหลักฐาน และลงนามรับ หรือรับแทนพร้อมวันเดือนปีใน ป ห้าหนึ่ง สอง กรณีจ่าหน้าเก็บรอจ่ายณที่ทำการ สาม ค่าเก็บค่าธรรมเนียมรอจ่ายเป็นดวงตราไปรษณีย์ ไปรษณีย์ภัณฑ์ในประเทศชิ้นละหนึ่งบาท ระหว่างประเทศหนึ่งบาท พัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์ในประเทศชิ้นละสองบาท ระหว่างประเทศสองบาท ไปรษณีย์ภัณฑ์ด่วนพิเศษชิ้นละหนึ่งบาท ระหว่างประเทศหนึ่งบาท อี เอ็ม เอส ออกใบแจ้งบ้านปิดครบกำหนดเจ็ดวัน ส่งคืนผู้ฝาก ค่าเก็บรักษาเกินเจ็ดวันวันละหนึ่งบาท สิ่งของต้องอากรระหว่างประเทศ ลงบัญชีคุม ปหนึ่งเก้าแปด พัสดุย่อยลงบัญชีควบคุม ปหนึ่งเก้าเก้า อี เอ็ม เอส Jumbo โทรแจ้งลูกค้าตามระบุเมื่อสิ่งของมาถึง เกินเจ็ดวันไม่มารับ ค่ารักษา ยี่สิบห้า บาทต่อชิ้นต่อวัน ครบ สิบห้า วัน ส่งคืนผู้ฝาก ปแปดหก โดยเสียค่าส่งคืนเต็มจำนวน จ่าหน้าตู้ไปรษณีย์เช่า อี เอ็ม เอส จ่าหน้าไปรษณีย์เช่า ให้จัดทำใบแจ้งใส่ไว้ในตู้เช่า หากผู้รับไม่มารับติดต่อ ขอรับภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ออกใบแจ้งครั้งแรก ให้ออกใบแจ้งเป็นครั้งที่สอง ใส่ไว้ในตู้ไปรษณีย์เช่า โดยให้เก็บ อี เอ็ม เอส รอไว้มีกำหนด สามสิบ วัน นับจากวันที่ออกใบแจ้งครั้งแรก หากพ้นกำหนดแล้วผู้รับยังไม่มาติดต่อ ให้ถือว่าเป็น อี เอ็ม เอส ที่นำจ่ายผู้รับไม่ได้ และต้องส่งคืนผู้ฝากส่ง ลงทะเบียน จ่าหน้าไปรษณีย์เช่าให้จัดทำปหนึ่งเจ็ดหก ใส่ไว้ในตู้ไปรษณีย์เช่า หากผู้รับไม่มาติดต่อขอรับภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่ระบุ ปหนึ่งเจ็ดหก เมื่อครบกำหนด หากผู้รับไม่มาติดต่อขอรับให้ออกใบ ปหนึ่งสองสี่ แจ้งไปยังที่อยู่ผู้ที่อยู่ของผู้เช่าตู้ โดยกำหนดให้มารับภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่กำหนด นับจากวันที่ครบกำหนดในครั้งแรก หากพ้นกำหนดแล้วผู้รับยังไม่มาติดต่อ ให้ถือว่าเป็นลงทะเบียนที่นำจ่ายผู้รับไม่ได้และต้องส่งคืนผู้ฝากส่ง ลงทะเบียนชำรุดเสียหาย อา ที่มีสภาพ ห่อซองชำรุดเสียหาย อา หากผู้รับไม่มารับติดต่อภายใน เจ็ด วัน นับจากที่ใบออกใบปหนึ่งสองสี่ ครั้งแรก ให้ออกใบปหนึ่งสองสี่เป็นครั้งที่สอง โดยเก็บ อา ลงทะเบียนนั้นไว้เป็นเวลา สิบห้า วัน นับจากวันที่ออกใบปหนึ่งสองสี่ ครั้งแรก หากพ้นกำหนดแล้วผู้รับยังไม่มารับ ให้ถือว่าเป็น อา ลงทะเบียนที่นำจ่ายผู้รับไม่ได้และต้องส่งคืนผู้ฝากส่ง บริการธนาณัติหมายถึง บริการที่บริษัทรับฝากเงินจากผู้ฝากส่งณที่ทำการแห่งหนึ่ง และดำเนินการออกตราสารสั่งจ่ายเงิน ซึ่งเรียกว่าธนาณัติหรือออกคำสั่งให้ที่ทำการแห่งใดแห่งหนึ่ง จ่ายเงินหรือออกตราสารสั่งจ่ายเงินให้แก่ผู้รับที่มีนามระบุในตราสารนั้น บริการธนาณัติแบ่งตามลักษณะให้บริการได้ดังนี้ หนึ่งสองสามจุดหนึ่ง ธนาณัติในประเทศ หนึ่งสองสามจุดสอง ธนาณัติระหว่างประเทศ หนึ่งสองสามจุดสาม บริการพิเศษ ธนาณัติในประเทศ คือธนาณัติที่ส่งไปให้ผู้รับทางไปรษณีย์ ทางบริการไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือทางอื่นตามที่บริษัทกำหนด ธนาณัติในประเทศมีระยะเวลาการจ่ายเงินให้แก่ผู้รับหรือผู้ฝากส่งณที่ทำการไปรษณีย์ทางหรือต้นทางเป็นเวลา สี่ เดือน นับจาก นับถัดจากเดือนที่ฝากส่ง ผู้รับหรือผู้ฝากส่งที่มาขอรับเงินภายหลังระยะเวลาดังกล่าวจะต้องยื่นคำขอขยายระยะเวลาการจ่ายเงินคืนธนาณัติ โดยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด ธนาณัติในประเทศที่ผู้รับหรือผู้ฝากส่ง ไม่มาขอรับภายในกำหนดเวลา สี่ เดือนนับจาก นับถัดจาก เดือนที่ฝากส่ง บริษัทจะทำการ ประกาศโฆษณาให้ผู้ใช้บริการทราบเมื่อพ้นกำหนด หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ประกาศโฆษณายังไม่มีผู้รับ หรือผู้ฝากส่ง ไปติดต่อขอรับเงิน จะถือว่าธนาณัติในประเทศฉบับนั้นเป็นธนาณัติสิ้นสภาพ ตามพระราชบัญญัติไปรษณีย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผู้รับหรือผู้ฝากส่งจะมาขอรับเงินคืนอีกไม่ได้ ธนาณัติระหว่างประเทศมีระยะเวลาการจ่ายเงินหนึ่งเดือนนับ ถัดจากเดือนที่ฝากส่ง ยกเว้นบางประเทศที่กำหนดไว้เป็นกรณีพิเศษ ธนาณัติระหว่างประเทศที่ประเทศปลายทางส่งคืนมาเพราะจ่ายเงินให้แก่ผู้รับไม่ได้ ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดๆ บริษัทจะสั่งจ่ายเงินคืนผู้ฝากส่ง โดยผู้ฝากส่งจะต้องมาติดต่อขอรับเงินคืนภายในระยะเวลา สาม เดือน นับถัดจาก เดือนที่ สั่งจ่ายเงินคืนผู้ฝาก ส่ง หากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้ว บริษัทจะทำการประกาศโฆษณาให้ผู้ใช้บริการทราบ หากเดือน หากภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ประกาศโฆษณา ผู้ฝากส่งไม่ไปติดต่อขอรับเงินคืน จะถือว่าธนาณัติระหว่างประเทศฉบับนั้นเป็นธนาณัติสิ้นสภาพ ตามพระราชบัญญัติไปรษณีย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผู้รับหรือผู้ฝากส่งจะมาขอรับเงินคืนอีกไม่ได้ การขอสอบสวนสิ่งของ ทางสิ่งของส่งทางไปรษณีย์และบริการธนาณัติ หนึ่ง การสอบสวนสิ่งของส่งทางไปรษณีย์กระทำได้ในกรณีที่สงสัยว่าไม่มีผู้รับ สูญหาย เสียหาย หรือล่าช้าผิดปกติในระหว่างทาง ไปรษณีย์หรือเป็นสิ่งของ ส่งทางไปรษณีย์ที่ใช้บริการไปรษณีย์ตอบรับซึ่ง ผู้ฝาก ส่งมิได้รับใบตอบรับคืนในเวลาอันสมควรหรือสงสัยว่าผู้รับไม่ได้รับ หรือกรณีอื่นที่สงสัยเกี่ยวกับการส่งของ ทางไปรษณีย์ สอง การขอสอบสวนสิ่งของส่งทางไปรษณีย์เป็น ที่เป็นไปรษณีย์ธรรมดาไม่สามารถกระทำได้ สาม การขอสอบสวนบริการธนาณัติ กระทำได้ในกรณีที่สงสัยว่าผู้รับไม่ได้รับธนาณัติหรือได้รับเงินไม่ครบจำนวนที่ฝากส่งหรือ จ่ายเงินให้ผู้รับ ผิดตัวหรือล่าช้าผิดปกติในระหว่างประเทศ ในระหว่าง ทางไปรษณีย์หรือฝากส่งเงินโดยใช้บริการตอบรับซึ่งผู้ฝากส่งมิได้รับใบตอบรับ คืนในเวลาอันสมควร หรือกรณีอื่นๆที่สงสัยเกี่ยวกับ บริการธนาณัติที่ฝากส่ง การสอบสวน การขอสอบสวนให้แจ้งรายละเอียดต่างๆให้ถูกต้องและชัดเจนมากที่สุดณที่ทำการ ไปรษณีย์ต้นทางที่ฝากส่งหรือ call center หนึ่งห้าสี่ห้า ผู้ที่มีสิทธิขอสอบสวน กรณี สิ่งของส่งทางไปรษณีย์ได้แก่ผู้ฝากส่งผู้รับหรือผู้ได้รับมอบฉันทะจากผู้ฝากส่งหรือผู้รับ สอง กรณีบริการ ธนาณัติได้แก่ผู้ฝากส่ง ธนาณัติผู้รับหรือผู้ได้รับมอบฉันทะจากผู้ฝากส่งธนาณัติหรือผู้รับ ระยะเวลาการขอสอบสวนการขอสอบสวนไปรษณียภัณฑ์พัสดุไปรษณีย์ และบริการธนาณัติต้องดำเนินการภายในหกเดือน นับถัดจากวันที่ฝากส่ง การขอสอบสวนไปรษณียภัณฑ์ด่วนพิเศษ ต้องดำเนินการภายในสี่เดือน นับถัดจากวันที่ฝากส่ง ผู้ที่มีสิทธิได้รับเงินสด ชดใช้ค่าเสียหายไปรษณียภัณฑ์และพัสดุไปรษณีย์ ผู้ฝากส่งเป็นผู้มีสิทธิได้รับเงินชดเชย ชดใช้ค่าเสียหายเท่านั้นเว้นแต่ผู้ฝากส่งได้โอนสิทธิให้แก่ผู้รับเป็นลายลักษณ์อักษรในกรณีที่ผู้ฝากส่งและผู้รับเป็นบุคคลคนเดียวกันไม่จำเป็นต้องมีการโอนสิทธิ ทั้งนี้ผู้ฝากส่งหรือผู้รับที่ได้รับการโอนสิทธิจากผู้ฝากส่ง สามารถส่งมอบอำนาจให้แก่บุคคลที่สามรับเงินชดเชย รับเงินชดใช้ค่าเสียหายได้ ไปรษณีย์ด่วนพิเศษ ผู้ฝากส่งมีสิทธิได้รับเงินชดเชยค่าเสียหาย ธนาณัติผู้มีสิทธิได้รับ เงินค่าฝากส่งคืนได้แก่ ผู้ฝากส่งหรือผู้รับเงินแล้วแต่กรณี จบหน้าสิบสี่